เอาละครับมาอยู่กับเกม Who at the Door นะ
เกมใหม่
โซ 1990 เกมนี้มันเกมเกาหลีเหรอ ฉันเป็นผู้ป่วยจิตเวชภาพหลอนพร่าเลือน และเสียงประหลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของฉัน แต่พักหลังอะภาพหลอนเหล่านี้อยู่กับฉันนานขึ้น ตอนเนี้ยมันไม่หายไปถ้าฉันไม่กินยา เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับภาพลวงตามันเริ่มเลือนลางอะและฉันรู้สึกติดอยู่กับระหว่างสองสิ่งเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆเลย ทุกๆวันมีคนแปลกหน้าเอายามาให้ฉัน ฉันไม่มีแรงแม้แต่จะบอกพวกเขาว่าจริงหรือภาพหลอน แปลกที่การเก็บชิ้นส่วนตุ๊กตากับสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันใจเย็นลงอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ มันเหมือนเป็นความหวังเดียวที่ฉันมีอ่ะ ถ้านี่คือการรักษาจริงๆ ฉันจะต้องทนเจ็บปวดแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะ มึงเป็นโรคจิตเหรอ
Your symptoms are gradually improving.
อาการของคุณค่อยๆดีขึ้นแล้วนะ
More days of treatment,
อีกเพียง8 วันของการรักษา คุณน่าจะกลับไปใช้
you should be able to return to your normal life.
ชีวิตปกติได้ อ่ะ
However, if you also see strange figures inside your house,
อย่างไรก็ตามถ้าคุณเห็น เงาเลือนลางในบ้านประหลาดอ่ะ นั่นอาจจะเป็น สัญญาณ
this could be a sign that your hallucinations are worsening.
ว่าอาการภาพหลอนของ คุณอาจจะแย่ลง
In such cases, immediately take your prescribed medication,
ในกรณีนั้นให้ รีบกินยาตามที่สั่ง หรือพยายามสงบสติอารมณ์ เงียบๆในห้อง
or try to calm yourself quietly in your room.
นะ
Hang in there just a little longer,
อดทนอีกนิดแล้วคุณจะหายดี
and you'll make a full recovery.
ตอนนี้เงียบแล้วไม่มีเสียงไม่มีเงา แบบนี้คงจะปลอดภัยแล้วใช่ไหม เราจะเปิดประตูได้แล้วใช่ไหม โอ้โห ฉันทรมานจากภาพหลอนทุกวัน ปกติฉันก็โอเคแต่ฉันต้องระวังภาพหลอนแบบนี้ ภาพหลอนที่ไม่หายไป ภาพหลอนที่ไล่ตามฉัน ระวังถ้าสัมผัสฉันอาจจะเป็นลม ถ้ามันหายไปแล้วฉันก็จะสบายใจได้ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าไหนคือภาพหลอน Visitor
ใครกำลังมองกูอยู่
ถ้าภาพหลอนหายหรือกลับมาเป็นปกติ แสดงว่าปลอดภัยสามารถเปิดประตูได้ ถ้าอาการประสาทหลอนไม่หายให้กินยาแทน แล้วกูจะรู้
เฮียกูไม่ชอบเลยว่ะ
ได้ไงว่าไหนมันจริงหรือไม่จริงวะ รับยาจากผู้มาเยี่ยม เจ็ดโอ้โห แล้วมึงอยู่ในห้องนี้ได้ไงวะเจ็ดเคโคตรน่ากลัว นี่คืออะไร นี่คือหมอนเหรอ เสียงใครเคาะอะไรวะ กู เหมือนได้ยินเสียงคนเคาะนะ กูให้มึงเคาะ กูจะให้มึงเคาะจนกว่ามือมึง
จะแหกอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นกูกูก็ไม่กล้าเดินหรอก มีนาฬิกา มีนี่ และนี่คืออะไร อ๋อ นี่มันเป็นห้องครัวบวกกับห้องครัวอย่างเดียวนี่หว่า มึงเคาะต่อไปเว้ย ก็เหมือนจะไม่มีเหี้ยอะไรเลย อู้มาดูปลาพวกนี้จี อู้มัน คือกูว่านะ เป็นกูกูจะไม่ติดตั้งไฟแบบเนี้ย กูกลัว กูกลัวแบบว่าเปิดมาปุ๊บแล้วเจอเหี้ยอะไรอะโอเค เอาเป็นว่า เข้าห้องนี้ก่อน นี่จะเป็นห้องน้ำเนาะ มีเงาเราไหมเหี้ยเราไม่มีเงาอ่ะ เราแม่งไม่มีตัวตนเหี้ยกูอาจจะเป็นผีก็ได้ไอ้เนี่ย ดู
ช่วยหน่อยดิ
แล้วทำไมมีการย่อด้วยวะเหี้ยเราไม่เห็นเงาตัวเองอ่ะ ฉันยังไม่สามารถกินได้เลย อ๋อ คือมึงยังไม่หลอนใช่ไหม หุย เฮียโอ้โห มึงจะจ้องกูมึงจะแดกกูเลยไหมเฮีย อ่ะเปิดก็เปิด โอ้โห เอายามาให้เหรอ วันที่สอง ต้องการตุ๊กตา เอามาให้ฉันอีก ตุ๊กตาก็ได้ฉันจะกำลังหามันอยู่กำลังหาอยู่ได้โปรดออกไปจากหัวของฉันที อ่ะคืออันนี้คือมึงหลอนแล้วใช่ไหมอ๋อถ้าอย่างนี้แสดงว่านี่คือภาพหลอนใช่ไหม คือเราต้องเอาตุ๊กตาไปให้มันใช่ปะแล้วตรงนี้ก็ไม่มีตุ๊กตาเลยอะแสดงว่านั้นกูก็ต้องไปกินยาปะใช่ปะภาพหลอนให้กินยา หุ้ย ฟันน้องเหลืองมาก
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
แปรงฟันไหมเดี๋ยวกูเอาคอเกตให้ไอ้เหี้ยเหมือนจะมีโก้ไงยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยกูแดกยาก่อน เอา แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าไหนคือภาพหลอนเนี่ยคือภาพจริงวะเอ้าเหี้ยอยู่ดีกลับมาวันที่หนึ่งใหม่เลย เฮ้ยเอ้าทีวีเปิด ใครอะ ผู้หญิง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่ามาอยู่กูไอ้เหี้ยแดกยา แดกยา แดกยาไอ้สัตว์แดกยาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลไอ้สัตว์ โอ้เหงื่อแตกเลยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย กูไม่ตั้งรับไงกูก็นึกว่าอ๋อทีวีมันเปิดอยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยตัวสั่นเลย เปิดอีกแล้ว เหี้ยโคตรน่ากลัว มีกรรไกร เฮ้ยเหี้ยเหี้ยแม่งเอาอีกเลยสัตว์แดกยา มึงแดกยาก่อน โอ้ยเหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยโคตรระแวงอ่ะเฮ้ย มีอะไรไหม ยี่เมื่อกี้นี้อะไรมาวะคือทีวีป่ะก่อนหน้านี้มันมีแอปเปิลอยู่ป่ะกูไม่ได้สังเกตว่ะมันเป็นเกมจับผิดป่ะในส้วมไม่มีเงาตัวเองอย่านะอย่านะ เอ้า โอ้หลอนแล้วเฮ้ยเหี้ยไอ้เย็ดแม่แดกยา โอ้ยเหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูต้องอยู่ไปกี่วันวะเนี่ยเหี้ยกูเจอที่กูไม่เคยเจอวันปกติเลยนะเหี้ยกูแดกยาทุกวันเลยเนี่ยกูน่าจะป่วยแล้วแหละ ไปแดกยาไอสัตว์กูได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะกูได้ยินเสียงเหมือนแบบเฮ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงจริงนะเว้ย เฮ้ย
เหี้ย
คือมึงปกติป่ะโอ้ยแต่เหมือนมึง
ป่วยอ่ะ
กูต้องกินยาป่ะแต่กูได้ยินเสียงนะเว้ยคือเสียงกับภาพหลอนมันคนละอย่างกันป่ะกูคงมโนไปเองงั้นกูเปิดประตูเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกูโดนแดกเลยสัตว์ ไปกันต่อ ดูดิกูเริ่มมีความต้านทานแล้วภูมิต้านทานกูเริ่มมาเยอะแล้วเว้ย เฮียพวกคิดว่าพวกนี้มันจะทำให้กูตกใจได้เหรอ เออทำให้กูตกใจได้อยู่สักพักนึงแหละ คือผู้หญิงที่เราจะสามารถเปิดประตูได้ก็คือผู้หญิงตาปูดนั่นน่ะเหรอเหมือนน้องฉีดฟิลเลอร์จนหน้าตึงอ่ะ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอะไรกูผิดอะไรอีกล่ะ เอากูทำอะไรผิดแต่แล้วกูก็ไม่รู้ไง อ่ะกูสำรวจเลยเช็คเลย
เหี้ย
กูก็นึกว่าผู้หญิงตาปูดไว้ใจได้อ่ะดูกูต้องมานั่งนับปลาไหมไอ้เหี้ยมันคือเกมจับผิดป่าวะคลินิก ซันชาย ผู้อำนวยการอาคารโซมัง B1 ชื่อนี้มันคุ้นๆนะมันอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือแค่คนในจินตนาการกันแน่เอ๊ะก่อนหน้านี้เราเคยเจอบัตรแบบนี้ปะ โอเคแดกยา อุ้ยมีลูกตาด้วยเฮียแดกยาแดกยาเพื่อน แดกยา โอเคเข้าสู่วันที่2อีกครั้งหนึ่งเฮียแล้วเกมนี้เฮียนี่มีกี่วันวะมัน8วันปะ นี่ไง กูต้องเล่นให้ครบ8วันอะนะ เฮ้ย เฮียเอ้ยเฮีย ออกไปเลยนะไอสัตว์กูมองมึงอยู่นะ มึงมาไงเนี่ย ไอ้เฮียแดกยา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  เข้าสู่วันที่3ฮ่าฮ่า โอเค ไอ้เหี้ยกูว่ากูเพิ่งเริ่มนะเว้ยเปิดมาปุ๊บมึงก็ให้กูเจอเลยเหรอแล้วกูจะกล้าเดินเหรอไอ้เหี้ยแล้วยาแม่งก็อยู่ตรงนู้นมึงไม่เอายาวางไว้ข้างๆวะแบบไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ ไม่ชอบเลยอะ โอ้โห มีไฟส่องสว่างงี้ด้วยไอ้เหี้ยกูหลบหนีแล้ว เฮ้ย
เชี่ย
กูแดกยาก่อนไอ้สัตว์ เหี้ยน่ากลัวจัดเลยวันที่4แล้ว เมื่อกี้เสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยฉันเคยฝันว่ามีชื่อเสียงแต่ตอนนี้อ่ะ โอ้ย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 มีอะไรไหมอย่ามีอะไรนะอย่ากูขอ ความจริงกับภาพหลอนกำลังพาเลือนอีกครั้งอ่ะฉันไม่รู้ว่าตุ๊กตาที่พูดจริงๆหรือฉันแค่จินตนาการไปเอง หลอนหลอนไอ้เหี้ยชีวิตจริงนะถ้ากูเจอตุ๊กตาแม่งพูดเองอ่ะ
กูไม่อยู่หรอก
เราลองไปมองตรงนี้ก่อนนะกูอยากรู้ว่ามึงเอาอะไรอยู่ในปากมึงวะ เหี้ยแต่กูเห็นหัวแล้วกูแดกยาก่อนเพราะกูรู้ว่ายาแม่ง ไม่น่าจริงอ่ะ แง่เห็นไหมเพราะว่าหัวมันไม่มีอยู่แล้วโอเคเข้าสู่วันที่5แล้ว พบศพหลายศพที่ถูกทรมานอย่างหนักในวิลล่าบนภูเขาที่จังหวัดคยองกี เหยื่อทุกคนถูกพบว่ามีบาดแผลรุนแรงภายนอกตำรวจกำลังค้นหาเพิ่มโดยคาดว่าผู้สูญหายบางรายอาจจะยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะเมื่อพบอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างในวิลล่านักสืบกำลังมุ่งไปที่ความเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะเป็นแพทย์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้เราจะรายงานให้ทราบ เหยื่อถูกทรมานอย่างหนักใครกันที่ทำแบบนี้และทำกันไปเพื่ออะไร นั่นน่ะดิและกูก็รู้สึกว่าถ้าทีวีเปิดเองกูก็คิดว่าไม่น่าจริงมันกดอะไรได้อีกไหมแถวเนี้ย โอ้ยเฮียตู้เปิดได้ด้วย เอากูก็ไม่รู้อ๋อเปิดได้เปิดได้เยี่ยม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 เปิดได้แต่อย่ามี
เหี้ยอะไรโผล่มาหากูนะ
ห้องน้ำ ส้วม เปิดแต่ว่าทีวีเปิดอะกูรู้อย่างนึงอะทีวีเปิดแล้วอุ้ยสภาพมึงคงโดนถูกทรมานมากอะกูแดกยาก่อนกูร้อน มึงแดกยา วันที่6เข้ามาไอ้เนาะเอ้าไอ้เหี้ยกูตอบผิดไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย มากูจะมาแบบเซียน ฉันเจอบอลลี่ที่บาร์ฝั่งตรงข้ามบ้านน่ะเธอร้องเพลงอยู่ที่นั่นน่ะใบหน้าสวยๆและเสียงหวานๆของเธอสะกดใจฉันไว้ และฉันจะต้องเข้าใกล้เธอโอ้เยี่ยมเป็น stalker ไปเนี่ยไอ้สัตว์ น้ำเสียงนั่น มันทั้งเร้าใจและทำให้รู้สึกไม่สบายใจจริงๆและก็น่ากลัวด้วยเอ้าไอ้เหี้ยสรุปมึงยังไงกันแน่วะ หุยตุ๊กตา นี่เหรอนี่ปลอมปลอมปลอมกันหมดอะไม่มีอะไรเลยแม่น้องตาปูดกับปากบวม ไอ้เหี้ยเหมือนคนฉีดฟิลเลอร์แบบบนหน้าประมาณสัก
100 เข็มอะ
แดกยาไป ตอนนี้เราได้ ตัวได้เสื้อมาแล้วนะเอาจำไว้นะถ้าทีวีเปิดเป็นข่าวนี่คือเป็นเรื่องปกตินะเว้ยกูว่าผิดปกติกูจำได้ว่ามันไม่เน่านะ เฮ้ยได้ขาวันหนึ่งเธอสารภาพกับฉันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตามเธอทุกคืน เขาอาจจะเป็นพวกโรคจิตน่ะมานอนที่บ้านฉันสักพักสิบ้านฉันใกล้บาร์กว่าน่ะ ตอนแรกเธอมองฉันอย่างลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมตกลง <laughs> ได้เวลาทำความฝันของเธอให้เป็นจริงแล้วเฮียมึงเข้าไปหาเขาเหรอ จดหมายนี่รู้สึกว่ามากกว่าแค่ความห่วงใยอ่ะเหมือนจะมีแอบเจตนาแอบแฝงบางอย่างอยู่เบื้องหลังอ่ะแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกมันไม่ปกตินะสมีโก้เนี่ยเฮีย <laughs> เจอยังไงแม่งก็ไม่ปกติอ่ะ คนเฮียอะไรมี
หมออยู่ตรงปาก
อุ้ยตุ๊กตาเราครบแล้วหนึ่งตัวเฮียทำไมรู้สึกว่าตาตอนนี้มันเงียบๆยังไงไม่รู้วะไอ้เหี้ยตอนเริ่มเกมนี่มึงมาราธอนกูเลยไอ้เหี้ยกูตกใจทุกช็อต แก้วแตกโอ้โถ่เอ้ยแดกยาฮะแก้วแตก มันเหมือนต้องเก็บตุ๊กตาเพิ่มอีกปะหรือไม่แล้วหรือว่าแค่นี้ครบแล้วแต่กูดูว่ามันน่าจะต้องเก็บเพิ่มนะ ไม่มีอะไร คือกูอยากรู้ว่าเสียงอะเกี่ยวไหม แต่ไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้ง สำรวจตัวหรือตัวไปสำรวจ เดี๋ยว มีนี่ด้วยเหรอ กูบอกแล้วกูเป็นคนหูตาไวของป้อมคือน้องผิวสวยนะ ผิวมันแต่น้องตาปูดกับปากบวมอะเหมือนหน้ามึงอีกนิดมึงจะระเบิดแล้วอะกูแดกยาทุกวันนะกูไม่มีเปิดประตูสักอันเลยนะเนี่ย แดกยากูว่าน่าจะป่วยอะป่วยเพราะยาโรคไตถามหาก่อนอย่างแรกเลย เฮ้ย เดี๋ยว เชี่ยอะไรก่อน เดี๋ยวอย่านะอย่านะอย่านะกูจะไปแดกยา กูแดกยา กูจะไปแดกยา โอ้ย แม่งไม่มีวันเฮียอะไรปกติเลยอ่ะ อันเนี้ยโอเค ไม่น่ามีอะไร ดูส่วนใหญ่ก็จะปกติ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูไม่ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว โอ้ วันที่7แล้วไอ้เหี้ยแดกยาตั้งแต่วันที่1กับวันที่7ไอ้สัตว์แดกยายันวันนี้ด้วยเหรอ นั่นมีสว่านด้วยนะ คือถ้ามันมีสิ่งของเนี่ยมันก็ถือว่าแบบแปลกปลอมปะถ้าจ้องน้องนานๆนี่น้องจะสิงพี่ไหมเนี่ย หรือหัวมึงจะระเบิดใส่กูก่อน กินยากันกินยากินยา มันไม่มีหรอกสว่านอะไรมาอยู่ในบ้านกูอะ หน้าวันที่8วันนี้ก็คงกินยาอีกแหละไอ้เหี้ยยังไงก็แดกยามามาราธอนขนาดนี้แล้วดูเหมือนว่ามันจะเงียบแปลกๆฮะเรากูระแวงยันเสียงเดินตัวเองอะเยียดอาร์ตเยียดอาร์ตเยียดอะไรกูก็ลังเลหมดอะเฮ้ยมีอะไรป่ะเฮ้ยมีอะไรป่ะเฮ้ยเปิดอะไรมีอะไรพุ่งมาป่ะเฮ้ยเจ้าชอชอมีอะไรไหมในส้วมมีอะไรไหมในโอ๊ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ยปวดกระดูกไอ้เหี้ยกูตกใจ เอ้า หมายความว่าไงอะ เอา ไอ้ เอา